กราบสวัสดีครับ อันนี้ก็คือมีที่ เราเพิ่งสร้างเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ คือเชิงตะกอนนะครับ นี่เพิ่งเผาแล้วครับ เก็บกระดูกไปเรียบร้อย แต่บางอันก็จะเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวยังเหลือ มาใช้ นี่นะครับ เราไม่ได้ใช้ ปูนนะครับ เราใช้ซิลิโคนนะครับ เบียดใส่กระดูกสีขาวๆนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเก็บก่อน ผมเผาตั้งแต่เมื่อเช้า เมื่อคืนมี ลูกไก่ตาย ผมก็เลยเอามาเผาเลยครับ เมื่อคืนมีลูกไก่ตายแล้ว ผมก็เอาลูกไก่ใส่โลแล้วผมก็ มาเผาวันพรุ่งนี้เช้าเอาขาวเขาตอนนี้ก็เผาไปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยววันไหนผมว่าเดี๋ยวผมจะ มาเผาให้ดูอีกใหม่นะครับ ตัวอะไรตายก็ไม่รู้แต่ผมไม่เอานะครับ มันน่าขยะมากขึ้นนอน แต่ผม วันนี้ ขุดออกก่อนนะครับ มันก็สวยอยู่นะครับ เนี่ยซิลิโคนแห้งแล้วเมื่อเช้าฝนตก ใช่ครับ เมื่อคืนฝนตกมากเลย ผมก็เลยออกมา มันก็เปียกมากเลยครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันยังเย็น เพราะมันยังแข็งอยู่ครับ นะครับ ดูนะครับ เนี่ยผมขยับแล้วมัน ขยับอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าผม มีอะไร เดี๋ยวผมมาทำใหม่ให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง น้องซับ บ้า ลืมกดติดตามช่อง อย่าลืมกดติดตามช่องอันนี้ด้วยนะครับ ตายแล้วเกิดใหม่ได้ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะดูรถที่แห่มานะครับ เดี๋ยวครับรถที่แห่ คันนี้ที่บรรทุก ของชำร่วย ไอ้ปูนตัวนั้นนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมฉาบแล้วมันก็ติดอยู่ แต่ว่าจู่ๆมันก็ถล่มลงมา ผมก็เลยใช้ซิลิโคนนี่แหละทำเลย เป็นกองฟอน ผมไม่เลือกใช้ไม้แล้วนะครับ เพราะว่ากองฟอนมันดีกว่า มันจะมีลมเข้าด้วย อันนี้ผมทำคนเดียวกับพี่ผมนะครับ ผมทำสองคนกับพี่ผม ผมไปล้างมือก่อน แค่นี้แหละครับ